เอาไป
ฮะ
เอาไปดิ ไปดิ
อะไร
ไปดิ
แล้วที่พี่เขาแซวว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ที่บอกคุยกับใครอะไรนั่นน่ะ
ไปไหมไปไหม มันไม่คุกเข่าวะ
เอาเหรอ
จะยืนอย่างเดียวนี่ทำอย่างนี้
โอ้โห
ไป
อืมอืมอืม
เอาไปดิ ไปชิ เอาไปชิ ไปไม่เป็นวะ
สตางค์มานี่
ตั้งท่าตั้งท่า
มาเร็ว เดินมา
เอาเป็นไหมนะเอาเอาเอาอุ้ย ลาบเลย
ฮะ ใครโสดล่ะ อะไรนะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่เจอหรอก